สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา รีวิว รถสกูปปี้นะคะ ตัวนี้เราจะแนะนำในส่วนของรุ่นนี้เลยค่ะสกูปปี้รุ่น Cub Twelve นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นกุญแจรีโมทนะคะ smart key นะคะ มีสัญญาณการขโมยให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี มาดูในส่วนของ หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็จะมีล้อเกี่ยวนะคะนี้ไว้สำหรับสิ่งของรวมถึงมีช่องชาร์จแบตเตอรี่สำรองนะคะ มีช่อง ยู เอส บี ที่สามารถเสียบชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยและใส่ซิมได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีของดีด้านหน้านะคะนี่เลยกุญแจนะคะจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ค่ะ นี่ลักษณะมากเลย ในส่วนของใต้เบาะขนาดใหญ่นะคะ สามารถจุหมวกกันน็อกแบบยกสูงแบบเปิดหน้าได้ทั้งใบนะคะ สวยมากเลยที่ตรงไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าสกูปปี้ Cub Twelve นะคะ รุ่นนี้เขาจะมีกันอยู่สี่สีนะคะ จะมีสีแดงขาว สีน้ำเงินขาวนะคะ สีดำขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นน้องสีชมพูขาวตัวนี้นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาสอบถามดูได้นะคะ เรามีหลายเงื่อนไขนะคะ ทั้งสดผ่อนฟรีดาวน์ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจลูกค้าเลยค่ะมีแค่บัตรประชาชนใบเดียวเข้ามาได้ที่คุณเฮงยานยนต์ทุกสาขานะคะ